แพร่นะครับไปดูเรื่องของแนวทางในการส่งเสริมการเลี้ยงกระบือในพื้นที่ครับโดยจังหวัดแพร่ได้มีการจัดพิธีมอบกระบือโครงการประชารัฐพัฒนาอาชีพการเลี้ยงกระบือภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ที่บริเวณฝายแม่พวกตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีมอบกระบือตามโครงการประชารัฐพัฒนาอาชีพการเลี้ยงกระบือภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริเพื่อช่วยให้เกษตรกรที่ยากจนได้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงานและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเป็นการช่วยให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นสนองพระราชดำริตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
สำหรับโครงการประชารัฐพัฒนาอาชีพการเลี้ยงกระบือภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริให้เกษตรกรยืมเลี้ยงเพื่อการผลิตนะครับรายละ 2-5 ตัว โดยครั้งนี้กรมปศุสัตว์ได้ส่งมอบกระบือเพศเมียจำนวน 30 ตัว ส่งมอบแก่สมาชิกกลุ่มพัฒนากระบือเด่นชัย 30 รายครับรายละ 1 ตัวทำสัญญายืมกับกรมปศุสัตว์นะครับและมีเงื่อนไขว่าเมื่อมีลูกกระบือตัวแรกอายุครบ 1 ปี 6 เดือน ให้ส่งคืนกับโครงการครับส่วนลูกกระบือตัวต่อไปให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกร เมื่อยืมแม่กระบือครบ 5 ปีนะครับให้มอบกรรมสิทธิ์แม่กระบือดังกล่าวให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกรผู้ยืมด้วยเช่นกันครับ ก็เป็นโครงการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับให้มีโคหรือว่ากระบือเนี่ยเอาไว้ใช้ในการทำการ